สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องมิเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้ก็นำรถนะคะ เก๋งซีดานนะคะ สุดหรู luxury car นะพี่ๆนะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ออกรถง่ายค่ะพี่ๆค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ คันนี้บอกเลยเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ Luxury Car สไตล์ผู้บริหารนะคะ กับ Toyota Camry ค่ะ สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ออกห้างป้ายแดงล้านกว่านะคะ เสรีไทยขายเพียง เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ warranty โครงสร้างรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ เป็นโฉมก่อนจะเป็น minor change นะคะพี่ๆ คันนี้บอกเลยสวยมากนะคะ Marking Sensor หน้าหลังเลยนะ body ตัวรถคือหรูหรามาค่ะ option ฟังก์ชันคือแบบครบมากๆนะคะ ใครที่อยากได้ตัวครบตัวจบนะคะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ ได้ความหรูหราไปอีกหนึ่งนะ ในส่วนของ body ตัวรถนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีดำนะคะ แท้เดิมโรงงานนะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นรถปลดระวางนะคะ เป็นรถปลดระวางนะ ทางร้านคือนำรถปลดระวางมา แล้วก็จะคัดเกรดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเกรด A แน่นอนนะคะ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะคะ ขี่อย่างเดียวคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยปีใหม่มากนะคะ ราคาไม่ถึงล้าน ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะ ยอดจัดเหลือๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะพี่ๆนะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะคะ สีน้ำเงินก็สัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ถ้าตัวไฮบริดสัญลักษณ์โลโก้จะเป็นสีน้ำเงินเนาะ กระจังด้านหน้านะคะ แต่งสีดำตัดสลับโครเมียม แล้วก็ตัดสลับสีเทานะคะ ในส่วนของ layer ชั้นด้านล่างนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวให้เห็นเลย ในส่วนของดวงไฟค่ะ เป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟหรี่นะ ไฟเอ่อ อยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยนะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ Marking Sensor ด้านหน้านะคะ ขนาบข้างมาให้นะ ฝั่งละหนึ่งจุดนะคะ นี่ body ตัวรถสวยมากนะคะ รอยตำหนิรอยขีดข่วนแทบไม่มีให้เห็นเลยนะคะ อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆตามรอยสภาพการใช้งาน ในส่วนของยางกันบ้างค่ะพี่ๆ ในส่วนของยางคันนี้นะคะ ได้ขอบ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นยางใหม่ที่เปลี่ยนให้นะคะ ร่องลึกดอกชาร์จใช้งานได้เลยยาวๆ ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวรถค่ะ มีในส่วนของสัญลักษณ์ไฮบริดมาให้นะพี่ๆกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับสีเดียวกับตัวรถตัดสลับสีดำด้าน และก็มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ ในส่วนของกระจกทั้งสี่บานนะคะ จะแต่งคาดโครเมียมมาให้ มือจับคันนี้เป็นมือจับโครเมียมเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับระบบ smart keyless สามารถปลดล็อกได้นะคะ โดยแค่สอดมือเข้าไปแบบนี้เท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของแผงประตูกันบ้างค่ะพี่ๆคะแผงประตูคันนี้ก็สวยๆนะ ดีไซน์แบบเอ่อ ดีไซน์นะคะเป็นสี two-tone นะคะ ในส่วนของสีดำตัดสลับสีเบจเลย กระจกคันนี้ปรับออโต้ทั้งสี่บานนะคะ ปรับขึ้นลงออโต้ทั้งสี่บาน และมีในส่วนของการ ปุ่มนะคะไว้เซตเบาะได้นะคะอ่าอันนี้ก็จะเซตได้สองตำแหน่งนะคะ ในส่วนของ ปุ่มที่สองเนี่ยมันจะถอยหลังไปนิดนึงแล้วก็ปรับต่ำนะคะ แต่ถ้าต้องการให้เบาะขึ้นนะคะ น่าจะเซตเป็นปุ่มแรกนะคะ ปุ่มแรกก็จะยกเบาะขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้า ในส่วนของการสตาร์ทครั้งแรกค่ะพี่ๆค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะพี่ๆอ่ะในส่วนของการสตาร์ทรถนะคะเขาก็จะขยับ อ่ะพวงมาลัยมาให้นิดหน่อยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถรับสายได้นะคะ เปิด speakerphone ได้ มีในส่วนของ <coughs> ปุ่มแจ้งเตือนนะคะ เวลารถไถลออกนอกเลนนะคะ มี paddle shift ให้ด้วยคันนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ เอส เอส Airbag นะคะ มีมาให้เยอะมากนะคะคันนี้ในส่วนของหน้าจอค่ะ เป็นหน้าจอแบบ touch screen ได้นะคะ อ่ะนะสามารถเลือกได้นะคะว่าจะใช้ใช้โหมดไหนไซส์วะ <laughs> นะคะในส่วนของแอร์นะคะคันนี้จะปรับแอร์ได้แบบสามโซนคือหนึ่ง สอง และก็สามคือด้านหลังนะคะ ด้านหลังคือจะปรับแอร์แยกได้เลยนะ เราไม่ต้องทะเลาะกันนะคะ ใครจะร้อนใครจะหนาวคือปรับได้เลยตามใจในส่วนของเครื่องเสียงนะคะคันนี้ได้เป็น เจ บี แอล เรียบร้อยนะคะ สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้ ปุ่ม power ปุ่มโมนะคะ อันนี้ปรับเสียงได้แล้วก็เปิดปิดได้นะคะแอร์ปรับออโต้อยู่แล้วนะคะ แท่น wireless charge มีมาให้ power outlet มีมาให้นะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ มีมาให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ มือ อ่ะเบรกมือคันนี้นะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะ มาพร้อมปุ่ม อี วี นะคะ กับปุ่มเบรกโฮปุ่ม Eco Normal Sport มีมาให้เรียบร้อยนะคะ คอนโทรลตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำให้ถึงสองใบ แต่งลวดลายเป็นแบบ เป็นแบบสีแบบมีความ silver นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นในส่วนของปุ่มนะคะ ไว้ปรับลมที่เบาะได้นะคะ มันจะมีในส่วนของลมนะคะ นี่เย็นนะพี่นะ ก็ เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ชอบมากนะ นี่ช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะใหญ่เลยพี่พี่จ๋า ใหญ่มากนะคะ ปุ่มปรับนี้ก็คือถ้าเราไม่ต้องการเราก็ปิดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเปิดถึงไฟนะคะสามดวงแบบนี้ก็จะมีในส่วนของลมนะคะ อ่อนๆนะพัดมานะคะ พี่ก็จะเพิ่มในส่วนของแบบบางทีเราเหงื่อออกเยอะเลยนี้นะคะ เบาะคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะพี่ๆนะอันนี้แอร์ปรับแยกอุณหภูมิกันได้นะคะ พี่ดูเลย ฝั่งนู้น ยี่สิบห้าจุดห้า ฝั่งนี้อ่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และอ่านะคะ ปรับแยกได้นะคะแอร์สามโซนเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้า control นะคะ จะแต่งไฟ ambient light นะคะ เพิ่มความกิมมิคความมีลูกเล่นให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญในส่วนของคันนี้ มีซันรูฟมาให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่อยากเปิดนะคะ ก็เปิดได้เลย นะคะ นี่เปิดได้เลยนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติได้นะคะ อ่ะ อึ๊บ อ่ะ ปิดอัตโนมัตินะคะ หรือถ้าไม่ต้องการเปิดหมดทุกเอ่อทั้งบานนะคะ พี่สามารถแง้มได้นิดนึง โอเค แต่ถ้าสมมติว่าร้อนเกินไป พี่สามารถปิดได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็น่าใช้พี่พี่จ๋านี่ดูได้เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของปุ่มไว้ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ควบคุมแอร์ได้นะคะ แต่ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนเนาะ มีที่วางแก้วน้ำให้สองใบนะคะ ตรงนี้เป็นพนักพิงมือได้เลยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องนะคะ ที่เชื่อมต่อกับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ อันนี้สามารถเปิดได้ นะก็จะเอื้อมมือนะคะ หยิบของด้านหลังได้เลยนะคะ หัวหมอนสามใบมีมาให้นะคะ ในส่วนของเบาะตอนหลังเนี่ยบอกเลยว่าปรับไฟฟ้าเช่นกันนะคะพี่ๆก็จะสามารถปรับได้จากหน้าจอตรงนี้นะคะแอร์หลังมีมาให้บอกแล้วว่าคันนี้ปรับแอร์ได้ถึงสามโซนเลยด้วยกัน ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีในส่วนของแอร์แยกมาให้ด้วยนะคะ เอส ไอ เอส Airbag บอกเลยว่าเยอะมากนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ รถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่นำมาขายนะพี่นะ ในส่วนของด้านหลังก็มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองฝั่งเหมือนกันนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของช่องไว้ชาร์จแบตได้ นี่ ในส่วนของมือจับด้านหลังนะคะ แต่งไฟ ambient light มาให้นะคะ เพิ่มไฟส่องสว่างมาให้นิดนึงเผื่อบางทีมืดไปอะไรแบบนี้นะคะนี่ฝ้าเพดานด้านบนไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ง layer แบบเป็น curve นะคะ ความคล้ายๆคลื่นนะพี่ๆเนาะ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในส่วนของ Toyota Camry คันนี้อ่ะมาดูในส่วนของบั้นท้ายกันบ้างนะคะ บั้นท้ายสวยๆเลย Marking Sensor ด้านหลังนะคะ มีมาให้ถึง สี่ จุดเลยด้วยกันนะ นี่กล้องถอยหลังนะคะ อยู่ตรงกลางเลย และที่เปิดนะคะ อยู่ฝั่งขวามือนั่นเองนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนี่กว้างนะคะ บอกแล้วว่ามันจะมีในส่วนของช่องนะคะ ไว้เชื่อมต่อกันเห็นไหม นะคะ อ่ะดูในส่วนของ นี่บล็อกไม้แรงเครื่องมือ spare อะไรมีมาให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับเจ้า Toyota Camry คันนี้นะคะ ใครสนใจ นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากสอบถามในส่วนของเงินดาวน์ค่างวดสอบถามได้หมดเลยนะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะพี่ๆขอแค่มีแหล่งที่มารายได้ที่ชัดเจนไม่เป็นธุรกิจสีเทานะคะไฟแนนซ์สามารถตรวจสอบแหล่งที่มารายได้ของพี่ได้นะคะ เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ มีบริการทำสัญญาถึงบ้าน มีบริการส่งมอบรถให้ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ คันนี้บอกเลยแอบกระซิบนิดนึงว่ายังว่างนะคะพี่ๆ อยู่ทุนส่วนไหนของประเทศไทยบอกได้เลยนะ น้องบีมีทั้งหมด สาม สาขา สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพนะคะ อยู่แถวมีนบุรีหนองจอก อยู่เส้นถนนวิทย์ไมตรีนะคะ ฝั่งภาคใต้อยู่ที่สุราษฎร์ธานี สอง สาขา คือสาขาสี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์นะคะ แล้วก็จะมีสาขาใหม่นะคะ สาขาทางไปสนามบิน Walk in มาสาขาไหนถามหาน้องบีนเสรีไทยได้เลย น้องบีนจะได้เป็นคนดูแลเคสให้พี่เองนะคะ มาติดหน้าร้านคนอื่นบอกเลยไม่ได้ดูแลเคสกันนะพี่นะ ถ้าอยากซื้ออยากขายก็ต้องมีติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคยนะคะพี่ๆขาหากคลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดนะคะ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องบีนด้วยนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทยคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะบ๊ายบาย